วันนี้พาไปดูเรื่องของมะม่วงกันหน่อยแหมเมื่อวานทานมะม่วงดองของคุณแม่ที่ทำเอาไว้ทำไว้หลายวันแล้ว
เป็นไง
อ๋อเหรอ
อุ้ยอร่อย
ค่ะ
อ๋อ
อร่อยตอนกิน
แล้วสบายตอน
แต่
สบายตอนปล่อย <laughs> เอ้าเรื่องของมะม่วงใครก็ชอบนี่แล้วคุณมีวิธีในการเก็บมะม่วงยังไงบ้างคุณลองเก็บมะม่วงแบบนี้ดูไหมผมว่ามันก็สะดวกดีนะ
เอาไอ้นิ่ง เอามาแต่ใส่ ให้กลับก็ได้บ๊ายบาย
เฮ้ย
สอยสอยสอยม่วงสอย
สอย
เอางี้เลยเหรอ
เฮ้ย
แล้วดูดิ
เอาถอยถอยหลังจากนั้นถอย
แล้วดึงปึ๊บมาเงี้ย ไอ้อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าสอยม่วงครับ
เขาเรียกว่า
ขโมยมะม่วงครับ
ขโมย
อย่างนี้มาขโมยครับ
<laughs>
แล้วได้มาแล้วครับ
ได้มาแบบ
สบายใจ
อ๋อแต่คงทำขำๆแหละคุณผู้ชมเรื่องของเรื่องเนี่ย เราเคยแต่เห็นใช้ไม้สอยใช่ไหมหรือบางทีถ้ามันอยู่ต่ำๆแล้วก็เดินลง
ใช่
ดึงเลย
ไปเก็บ แต่ไม่เคยเห็นว่าจะต้องใช้ กระจกข้างรถ เปิดแบบนี้แล้วค่อยปิดงับปั๊บเพื่อที่จะตัดขั้วมะม่วง
หรือมันจะเป็นนวัตกรรมใหม่ในอนาคต
ใช่
ไม่รู้
ในการตัดขั้วมะม่วง
แต่เท่าที่ดูเอาจริงๆนะถ้าไม่รู้ที่มาที่ไปนะ ขโมยครับอันนี้ขโมยมะม่วงครับ
ขโมยมะม่วงไปแล้ว
โอ้ไปอย่างง่ายเลย
ได้มา 2 ลูก
แต่ทำขำๆผมว่าคงจะเป็นเพื่อนบ้านกันหรือเป็นละแวกบ้านกันนั่นแหละ
หรือไม่ก็บ้านเขาเองอ่ะที่จะออก
ดิฉัน
ไม่ก็บ้าน
จากบ้าน
ว่า
เขาเองใช่ไหม
ไปอ่ะ
เปิดดูอะเก็บกลับบ้านเลยแล้วกัน
แต่อย่าไปทำเลยเอาจริงๆผมกลัวระบบรถจะเสีย
เออยางมะม่วงอะเนาะ
ยางมะม่วงใช่ไหมติดกระจกอีกอะไรเงี้ย
ใช่ไหม ไม่คุ้มหรอก
ค่ะ
<laughs> บอก
เอาจริงอยากได้ไปขอเขาดีกว่าดิฉันว่าง่ายดี
ค่ะ
ลงไปเก็บดีๆ
นะ นวัตกรรมใหม่ของที่ตัดมะม่วงนะ
เนาะ